ถ้าทุกคนได้เคยดูหนังเรื่อง สามร้อย ขุนศึกหรือว่า สามร้อย สปาร์ตันเนี่ยนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักกษัตริย์ยอดนักรบอย่างลีโอไนดัสที่บัญชาการทัพนักรบสปาร์ตันในการต่อกรกับทหารเปอร์เซียนับแสนแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยสปาร์ตาเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีตำแหน่งกษัตริย์เนี่ยเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ว่ามีถึงสองคนเลยนะครับทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ถ้าพูดถึงพระราชาเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในการควบคุมจัดการบริหารประเทศและบัญชาการกองทัพจะมีสองคนได้ยังไงกันถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังเรื่องราวและคำถามที่ว่าทำไมสปาร์ตาถึงมีกษัตริย์สองพระองค์นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับวันนี้พบกับผมเจษ History World จะเอาเรื่องราวนะครับผมของนครรัฐกรีกนครรัฐหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆผ่านทางวรรณกรรมนวนิยายประวัติศาสตร์และ pop culture อย่างภาพยนตร์เรื่องสามร้อยสปาร์ตันซึ่งก็จะเป็นเมืองอื่นไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากนครสปาร์ตานั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดกันถึงระบอบการปกครองของสปาร์ตาที่ฟังแล้วอาจจะดูแปลกไปสักหน่อยเพราะเราอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องของกษัตริย์สองพระองค์ถูกไหมซึ่งจริงๆระบอบการปกครองแบบสองคนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีที่สปาร์ตานะครับผมแต่ว่ามันมีจากที่อื่นเนี่ยมานานแล้วแล้วก็โผล่มาในหลายๆช่วงของประวัติศาสตร์ด้วยระบบนี้เนี่ยนะครับผมมีชื่อว่า diarchy นะครับซึ่งรากศัพท์ของคำว่า diarchy เนี่ยนะครับผมมันมาจากการผสมคำระหว่างสองคำนั่นก็คือ di กับ archy ซึ่ง di เนี่ยนะครับผมมันแปลว่าสองส่วน archy หรือว่า archic เนี่ยมันแปลว่าการปกครองครับเพราะฉะนั้น diarchy ก็แปลตรงๆตัวได้เลยว่าระบบการปกครองที่มีสองผู้นำนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นกษัตริย์มันอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นๆก็ได้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นของโรมเนี่ยนะครับผมก็มีช่วงหนึ่งที่เราอาจจะเรียกว่าการปกครองของโรมเนี่ยเป็นแบบ diarchy ได้เหมือนกันในยุคที่เป็นสาธารณรัฐนะครับผมก็มีตำแหน่งสูงสุดทางการเมืองเนี่ยคือคอนซูลนะครับผมหรือแปลเป็นไทยเนี่ยคือกงสุลแห่งโรมนั่นเองซึ่งตำแหน่งนี้จะมีอยู่สองคนนะครับผมในช่วงเวลาที่ไม่ได้เกิดสงครามในช่วงเวลาปกติก็จะถูกจัดว่าเป็น diarchy ได้เหมือนกันทีนี้คำถามก็คือนะครับผมว่าทำไมเนี่ยนครสปาร์ตาที่เป็น city state เนี่ยนะครับผมเป็นนครรัฐยุคกรีกโบราณที่ขึ้นชื่อในเรื่องของวัฒนธรรมทางการทหารเนี่ยการรบที่เขาบอกกันว่าเด็กสปาร์ตาทุกคนเนี่ยจะต้องถูกฝึกจับดาบจับหอกตั้งแต่อายุเพียง สามสี่ ขวบเท่านั้นถึงมีระบบการปกครองที่ไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมไม่ได้มีผู้นำเพียงคนเดียวที่มีอำนาจชี้เป็นชี้ตายหรือพูดง่ายๆเนี่ยคือมีความเบ็ดเสร็จเผด็จการแต่กลับกลายมาเป็นระบอบที่มีสองผู้นำคำตอบของเราเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าเป็นทฤษฎีการสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์เท่านั้นเพราะเรื่องราวประวัติศาสตร์นี้เนี่ยมันก็เกิดมาเป็นเวลาเกือบ สามพัน ปีแล้วนะครับถ้านับตามอายุของนครรัฐสปาร์ตาเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อมูลเนี่ยนะครับผมก็มาจากฐานการวิเคราะห์จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มันโผล่มาเท่านั้นนะครับโอเคนะครับผมมันมีสองทฤษฎีหลักๆนะครับที่เขาคิดกันว่าเป็นเหตุผลที่สปาร์ตาเนี่ยปกครองด้วยระบอบไดอาคีซึ่งทฤษฎีแรกเนี่ยนะครับผมมันออกจะเป็นตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาซึ่งอาจจะเป็นความจริงหรือไม่จริงก็ไม่มีใครรู้นะครับอันนี้แต่ในตำนานนั้นเนี่ยบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยสปาร์ตาเนี่ยนะครับผมเคยมีกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวแต่เผอิญว่ากษัตริย์พระองค์นั้นเนี่ยนะครับผมดันมีลูกออกมานะครับผมสองคนซึ่งสองคนนั้นเนี่ยไม่ใช่พี่น้องกันธรรมดาแต่เป็นพี่น้องฝาแฝดต่างหากแล้วครับผมที่ออกมาพร้อมๆกันซึ่งการขึ้นครองราชย์เป็นรัชทายาทต่อจากกษัตริย์เนี่ยนะครับผมโดยธรรมเนียมของชาวสปาร์ตาแล้วเนี่ยบุตรชายคนโตเนี่ยจะได้รับตำแหน่งต่อแต่ในเมื่อลูกคลอดออกมาพร้อมกันสองคนเลยเนี่ยเป็นฝาแฝดกันซึ่งแบบนี้หลายคนอาจจะบอกเนี่ยว่าอ๋องั้นก็เอาลูกแฝดคนนี้ออกมาก่อนสิเป็นรัชทายาทต่อไปเลยแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับผมในตำนานเนี่ยบอกกันว่าเขาเนี่ยเอาทารกแฝดสองคนเนี่ยไปใส่ไว้ในตะกร้าเดียวกันแล้วจำไม่ได้นะครับผมว่าคนไหนเนี่ยที่เป็นคนคลอดออกมาก่อนเพราะฉะนั้นก็ทั้งสองคนเนี่ยเป็นรัชทายาทคู่กันไปเลยแล้วก็พอกษัตริย์ตายเนี่ยสองคนนี้ก็สามารถขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ด้วยกันทั้งคู่นะครับก็เป็นตำนานที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมถึงอาจจะมีความจริงหรือไม่จริงเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เนี่ยคือทฤษฎีแรกส่วนทฤษฎีที่สองที่น่าสนใจเหมือนกันเนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ยจะมีหลักความเป็นจริงเนี่ยน่าเชื่อถือกว่านะครับผมนั่นก็คือก่อนที่นครรัฐสปาร์ตาจะรวมกลายมาเป็นนครรัฐเดียวเนี่ยนะครับในช่วงประมาณ เก้าร้อย บี ซี อี หรือว่า เก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยก่อนหน้านั้นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมมีผู้อยู่อาศัยอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มกันแบบชนเผ่านะครับผมหรือหมู่บ้านจำนวนหลายสิบหมู่บ้านเลยซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็ได้ตัดสินใจมารวมตัวกันและก่อตั้งเป็นนครรัฐเดียวขึ้นมานั่นก็คืออาณาจักรสปาร์ตานั่นเองนะครับโดยที่เมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยเหล่า elder เนี่ยนะครับผมหรือเหล่าผู้เฒ่าของแต่ละชนเผ่าแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็มารวมตัวกันหารือว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยใครจะมาเป็นผู้นำของอาณาจักรเราล่ะซึ่งนะครับผมในบรรดาเผ่าต่างๆที่มารวมตัวกันเนี่ยมันมีอยู่สองเผ่านะครับผมที่ใหญ่ที่สุดมีอำนาจทางทหารมากที่สุดปกครองโดยตระกูลสองตระกูลนั่นก็คือตระกูลอาร์จีแอดและตระกูลยูริพอนไทซึ่งทั้งสองตระกูลนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะขึ้นมาเป็นผู้นำหรือกษัตริย์ของสปาร์ตาเหมือนกันทั้งคู่เหล่าผู้เฒ่าเนี่ยนะครับผมเลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้หัวหน้าของตระกูลทั้งสองเนี่ยมาร่วมกันปกครองนครรัฐสปาร์ตาแล้วกันเป็นไดอาคีเป็นกษัตริย์สองพระองค์แต่ถึงจะบอกว่าเป็นกษัตริย์เลยเนี่ยนะครับผมอำนาจของกษัตริย์ในสปาร์ตาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรไปสักเท่าไหร่เลยนะครับเพราะอำนาจทางการเมืองเนี่ยนะครับผมมันจะรวมศูนย์อยู่ที่สภาเจอราเชียนะครับผมหรือ Council of the Elder สภาของเหล่าผู้เฒ่านั่นแหละการบริหารบ้านเมืองการออกกฎหมายนโยบายทางการต่างประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสงครามการทูตเนี่ยนะครับในหนังเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ากษัตริย์สปาร์ตาเนี่ยมีอำนาจสั่งการถูกไหมแต่ในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยกษัตริย์สปาร์ตาเนี่ยนะครับผมไม่ได้มีอำนาจตรงนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าถ้านับเป็นตัวบุคคลเนี่ยกษัตริย์สปาร์ตาทั้งสองเนี่ยนะครับผมมีอิทธิพล มากกว่าเหล่าบรรดาผู้เฒ่าทุกคนในนั้นอยู่แล้วแต่เมื่อรวมกันเป็นสภาเดียวกันเนี่ยกษัตริย์ก็ต้องฟังเสียงส่วนมากจากสภาผู้เฒ่าเหมือนกันพูดแบบกว้างๆเนี่ยนะครับผมกษัตริย์เนี่ยมีอำนาจหลักๆที่เบ็ดเสร็จจริงๆเนี่ยคือสองเรื่องเท่านั้นนั่นก็คือหนึ่งเรื่องของการบัญชาการทัพทหารเข้าสู่สงครามขอย้ำว่าไม่ใช่การตัดสินใจเข้าสู่สงครามนะครับผมแต่เป็นการบัญชาการทัพเท่านั้นก็เปรียบเสมือนเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดอะไรแบบนี้กับเรื่องที่สองนะครับผมที่กษัตริย์เนี่ยมีอำนาจรับผิดชอบเต็มๆเลยคือเรื่องของการเป็นผู้นำทางศาสนานะครับหลักๆมีอยู่เท่านี้เองกษัตริย์สปาร์ตาเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบประเพณีและกฎหมายนะครับผมที่ออกโดยสภาเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกนะครับผมว่าด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของนครรัฐสปาร์ตาเนี่ยบทบาทของกษัตริย์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปตามยุคบางยุคเนี่ยกษัตริย์อาจจะมีอำนาจเหนือสภาบางยุคเนี่ยกษัตริย์อาจจะเป็นแค่ประมุขนะครับผมเป็นสัญลักษณ์อย่างเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยก็ต้องไปศึกษากันเพิ่มเองนะครับทุกคนแต่เหตุผลที่ทำไมระบบไดอาคีเนี่ยนะมันถึงอยู่ในประวัติศาสตร์สปาร์ตามายาวนานหลายร้อยปีมันเป็นเพราะว่าสภาผู้เฒ่าเนี่ยนะครับผมพยายามจะคงไว้ซึ่งระบบนี้นะครับเพราะอะไรกันเพราะว่าถ้ามีกษัตริย์องค์เดียวเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงและเป็นไปได้มากๆเลยนะครับผมที่อำนาจทางการเมืองทั้งหมดเลยเนี่ยจะถูกถ่ายมาให้กษัตริย์แต่เพียงผู้เดียวเพราะอะไรเพราะกษัตริย์เป็นคนคุมกองทัพยังไงถูกไหมซึ่งการที่มีไว้ซึ่งกษัตริย์สองพระองค์เนี่ยมันแปลว่ากองทัพเนี่ยอย่างดีก็จะต้องถูกแบ่งเป็นสองฝ่ายภายใต้การนำของสองผู้นำถ้ากษัตริย์องค์นึงเนี่ยมีแผนที่จะรวบอำนาจนะครับผมทางสภาผู้เฒ่าก็แค่ไปสนับสนุนกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งในการต่อสู้เพื่อป้องกันการแย่งชิงอำนาจพูดง่ายๆก็คือเป็นการ balance อำนาจซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยถูกไหมเกี่ยวกับเหตุผลนะครับผมที่ทำไมสปาร์ตาถึงมีกษัตริย์สองพระองค์นั่นเองถ้าทุกคนอยากฟังเรื่องราวอะไรกันอีกเนี่ยก็สามารถบอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ผมเจษ History World ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมท่านผู้ชม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้า พันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ